พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Triumph แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังของอังกฤษ ซึ่งขณะนี้ได้มีการเตรียมแผนจะเปิดตัวรุ่น Trident ปี 2021 ในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการวิเคราะห์ข่าว การเตรียมแผนการเปิดตัว Trident ของ Triumph ก็ปรากฏว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาครับว่า สรุปแล้วราคาของมันนั้นเท่าไหร่กันแน่ สืบเนื่องจากว่ามีการปล่อยข่าวในโลกออนไลน์ ว่า Triumph นั้นจะเปิดตัวในราคาไม่ถึง 250,000 บาทจริงหรือเปล่า ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ราคาต่ำกว่า 250,000 บาทนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ ซึ่งถ้าหากว่าราคานี้เป็นจริงนั่นก็หมายความว่าเจ้า Trident นั้นจะมีราคาที่ใกล้เคียงกับ CBR 250 RR ของ Honda ในเมืองไทย หรือถูกกว่า Ninja ZX25R ที่มีขายในเมืองไทยเช่นกัน ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ Triumph ไม่เคยทำมอเตอร์ไซค์ที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น และล่าสุดสื่อมวลชนของอเมริกาก็มีการคาดหมายว่าราคาของมันนั้นจะถูกกว่า Street Triple R ประมาณ 20% หรือ 2,000 เหรียญ US ปัจจุบันนี้นะครับราคาของ Street Triple R ในอเมริกาอยู่ที่ 10,800 US ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทย 338,500 บาท ดังนั้นนะครับเมื่อหักออกไป 2,000 เหรียญ US นั่นก็หมายความว่า ราคาของเจ้า Trident อยู่ที่ประมาณ 275,800 บาท ย้ำนะครับว่า ราคาของ Trident ที่มีการคาดหมายในอเมริกา จะอยู่ที่ประมาณ 275,800 บาท ขณะที่ Street Triple R นั้นอยู่ที่ 338,500 บาท และ Street Triple RS ราคาอยู่ที่ 42,800 บาท หรือ 12,850 เหรียญ US ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบราคาดังนี้แล้ว ก็จะเห็นว่านะครับราคาของ Trident จะถูกกว่า Street Triple R ประมาณ 62,700 บาท เมื่อนำมาเปรียบเทียบราคากับ Street Triple R ในเมืองไทยที่วางไว้ 420,000 บาท นั่นก็หมายความว่าราคาของ Trident จะอยู่ที่ประมาณ 350,000 ถึง 360,000 บาทครับ ซึ่งราคานี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับกับ Triumph แบรนด์ดังของอังกฤษที่วางราคาแพงกว่าค่ายญี่ปุ่นในเมืองไทยนะครับประมาณ 50,000 บาทถึง 60,000 บาทด้วยกัน ปัจจุบันนี้ CB 650R อยู่ที่ 39,060 บาท Yamaha MT-07 ราคา 299,000 บาท Suzuki SV 650 291,000 บาท และ Kawasaki Z650 ราคาอยู่ที่ 198,700 บาท ดังนั้นถ้าหากว่า Triumph วางราคาเจ้า Trident 675 เครื่องยนต์ 3 สูบเรียง 675 ซีซี ให้พลังแรงม้าที่สูงถึง 106 แรงม้าแล้วก็ จะเป็นของเล่นใหม่ของคนไทยครับ กับเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงที่หลายคนอยากได้ และมีราคาที่แพงกว่าญี่ปุ่น ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาทเท่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับ Triumph ในเมืองไทยจะวางราคาไว้ตรงจุดไหน จะให้แพงกว่า 50,000 แพงกว่า 80,000 หรือว่าแพงกว่า 100,000 บาทก็ทำได้ แต่อย่าลืมครับว่า Street Triple R ตอนนี้ เครื่องยนต์ 3 สูบเรียงเหมือนกันแต่ 765 ซีซี ให้แรงม้าที่สูงถึง 118 แรงม้า ก็วางราคาอยู่เพียงแค่ 420,000 บาท เพราะฉะนั้นเจ้า Trident นะครับจะวางราคาขึ้นไปใกล้เคียงกับ Street Triple R คงเป็นไปไม่ได้ ต้องมีส่วนต่างหรือว่าส่วนห่างของราคาประมาณ 60,000-70,000 บาท แล้วก็กำลังสวย ดังนั้นราคาของมันผมคิดว่า 350,000 ถึง 360,000 บาท แล้วก็กำลังดีครับ เรื่องราวการปะทะกันระหว่าง Triumph กับ 4 แบรนด์ดังของญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไร ค่ายไหนจะพังภาพ ค่ายไหนจะพ่ายแพ้ หรือ Triumph จะเป็นฝ่ายหงายหลังกลับไป ดังเช่น Street Triple RS หรือว่า Street Triple R ไม่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้เท่าไหร่นัก ยอดขายทำได้เพียงน้อยนิด มาลุ้นกันดูครับว่า Trident จะสามารถแก้มือได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ